พันธกิจเปรียบเสมือนสัญญาประชาคมของมิตรแท้ประกันภัยคือ เราจะให้บริการที่เหนือความคาดหมายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อความสะดวกรวดเร็วถูกต้องยุติธรรม โดยบริษัทมุ่งหวังที่จะให้คนไทยมีความคุ้มครองและหลักประกันอย่างทั่วถึง
บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2490 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงได้ 2 ปี ในชื่อบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยและคลังสินค้าจำกัด ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 10 ล้านบาท ในระยะแรก บริษัทเปิดรับประกันอัคคีภัยและประกันภัยทางทะเล และกิจการคลังสินค้า จนกระทั่งสามารถขยายกิจการให้เปิดรับประกันภัยแบบครบวงจรทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัย ปีพุทธศักราช 2494 บริษัทได้ย้ายที่ตั้งสำนักงานไปที่อาคารเลขที่ 147 ถนนเสือป่า อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย และเพิ่มขีดความสามารถในการรับประกันภัยให้กับลูกค้ารายใหญ่ได้มากยิ่งขึ้น โดยติดต่อบริษัทรับประกันภัยต่อในต่างประเทศ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรับประกันภัย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2510 บริษัทได้ยุติกิจการคลังสินค้า เพื่อเน้นการดำเนินธุรกิจด้านการรับประกันภัยและประกันชีวิตอย่างชัดเจน โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น บริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยจำกัด ก่อนจะย้ายที่ทำการสำนักงานใหญ่อีกครั้งในปีพุทธศักราช 2513 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2521 ภายใต้การบริหารงานของนายสุระจันทร์ศรีชวลา ประธานกรรมการบริษัท ธุรกิจมีการพัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนขึ้นเป็น 50 ล้านบาท และมีความเจริญเติบโตมาเป็นลำดับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2543 ได้แยกธุรกิจประกันชีวิตและประกันวินาศภัยออกจากกันตามกฎหมาย โดยธุรกิจด้านประกันวินาศภัยใช้ชื่อใหม่ว่าบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับจากนั้น บริษัทมิตรแท้ประกันภัยก็ได้แผ่ขยายออกไปทุกภูมิภาคอย่างรวดเร็ว จนมีเบี้ยประกันภัยมากกว่า 2,000 ล้านบาท มีตัวแทนทั่วประเทศกว่า 30,000 คน และมีสำนักงานตัวแทนกว่า 1,000 แห่ง และเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 บริษัทได้แปรสภาพจากบริษัทจำกัดเป็นบริษัทมหาชน และเรียกขานกันในชื่อใหม่ว่า บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นการยกระดับมาตรฐานบริษัท และช่วยให้ลูกค้าประชาชนเชื่อถือและไว้วางใจในการบริการมากยิ่งขึ้น
การบริการที่เป็นเลิศหมายถึงการบริการที่ถูกต้องมีมาตรฐาน มีความเป็นธรรม สะดวก รวดเร็ว และสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า
ปัจจุบัน บริษัทมีทุนจดทะเบียนชำระเต็มมูลค่าแล้วถึง 1,468,425,000 ล้านบาท บริษัทไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการที่เหนือความคาดหมายต่อลูกค้า โดยมีการพัฒนาบุคลากรและปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมยิ่งขึ้น รวมทั้งการลงทุนในระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้งานอย่างต่อเนื่อง
เราจะมุ่งมั่นให้บริการที่เป็นเลิศ เพื่อเป็นบริษัทประกันภัยอันดับหนึ่งในใจของลูกค้า นี่เป็นวิสัยทัศน์อันชัดเจนของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน ที่ชาวมิตรแท้ทุกคนมุ่งมั่นและกระตือร้น ที่ทำให้ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จโดยเร็ว
เราคิดค้นออกแบบเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆ ในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค และสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน วิถีชีวิตในวันนี้ปรับเปลี่ยนไปจากเดิมมาก จึงต้องนำเสนอกรมธรรม์ที่ให้ความคุ้มครองที่หลากหลายมากขึ้น และมีเบี้ยประกันภัยต่ำลงเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งนี้เพื่อเชิญชวนให้ผู้บริโภคเข้าถึงการประกันภัยมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพัฒนาควบคู่กันไปกับผลิตภัณฑ์ คือการออกกรมธรรม์ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว มิตรแท้ประกันภัยได้ลงทุนในเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ด้วยงบประมาณมากกว่า 10 ล้านบาทในแต่ละปีทำให้สามารถทำการรับประกันภัย รับชำระเบี้ยประกันภัย และออกกรมธรรม์ให้กับผู้เอาประกันภัยได้ทันทีทุกสถานที่ที่อินเทอร์เน็ตไปถึง และยังต่อเนื่องไปสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านสินไหมทดแทน การสำรวจอุบัติเหตุ และงานในส่วนอื่นๆทั่วทั้งบริษัท ด้วยความพร้อมสรรพในทุกๆด้าน จึงทำให้มิตรแท้ประกันภัย จัดอยู่ในแถวหน้าของบริษัทประกันวินาศภัยของประเทศไทย
แม้ว่าการบริการของพนักงานบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนในวันนี้ จะใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมายไม่ว่าจะเป็น PDA หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ แต่สิ่งหนึ่งที่มิตรแท้ประกันภัยไม่เคยลืมก็คือ การบริการภายใต้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ภายใต้วัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจของลูกค้าและประชาชนทุกคนที่จะได้รับบริการจากพนักงานของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนอย่างเท่าเทียมกัน ความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยที่บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำหน่ายให้กับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มครองในส่วนของความรับผิดต่อบุคคลภายนอก หรือความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สิน อันเป็นที่รักและแหนหวงของท่าน พนักงานของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยทุกคนตระหนักดีว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเพื่อให้ท่านเกิดความมั่นใจ และเกิดความอุ่นใจกับบริการของเรา มิตรแท้ประกันภัยครับ
จริงใจเปิดเผยครับ อย่างนี้ลูกค้าก็พึงพอใจ อันนี้แน่นอนครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือรายเล็ก บริษัทก็ดูแลเต็มที่ไม่เลือกปฏิบัติ
ทำงานที่นี่อบอุ่นดี ถึงแม้จะเป็นบริษัทเก่าแก่ แต่แนวคิดใหม่ เขาพร้อมจะรับฟังความคิดเห็นของเราเสมอ
ทำงานที่นี่มากว่า 20 ปี ไม่เคยคิดจะเปลี่ยน เพราะที่นี่มีความมั่นคง และเขาดูแลเราดีด้วย
ได้รับบริการที่มาตรฐานรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ
ได้ความคุ้มค่าที่เป็นธรรม จริงใจและเปิดเผย
ได้รับความคุ้มครองครบถ้วนถูกต้องตามสัญญากรมธรรม์
ผมมั่นใจว่าบริษัทมิตรแท้ประกันภัยในอนาคต จะต้องเป็นบริษัท1 ใน 5 ของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน มีความเชี่ยวชาญในการสร้างบุคลากร เพื่อเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย ที่มีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจ มีจรรยาบรรณและมีความรับผิดชอบในการขายประกันวินาศภัย ตัวแทนทุกคนจะต้องผ่านการเรียนรู้ ฝึกอบรม และได้รับใบอนุญาตตัวแทนจากสำนักงานคปภ.อย่างถูกต้อง เพื่อคุณภาพในการนำเสนอและเป็นที่ปรึกษาในการเลือกรูปแบบการประกันภัยที่เหมาะสมที่สุด แก่ผู้เอาประกันภัย ตัวแทนทุกคนพร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพ
นอกเหนือจากความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์และบริการแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่บริษัทมิตรแท้ประกันภัยไม่เคยละเลย และถือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในนโยบายตลอดเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมา ในนโยบายตลอดเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมา คือการช่วยเหลือสังคมด้วยทุนทรัพย์บวกกับแรงกายแรงใจของชาวมิตรแท้ บริษัทได้ให้การสนับสนุนทั้งด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปกรรม สนับสนุนการกีฬาทั้งระดับท้องถิ่น ระดับประเทศและนานาชาติ ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่ต้องประสบกับอุบัติภัยต่างๆ รณรงค์ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อกระตุ้นเตือนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน และที่ขาดไม่ได้ คือการปลุกจิตสำนึกในการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ เพื่อรักษาสมดุลทางธรรมชาติ ให้โลกใบนี้เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์และน่าอยู่ตลอดไป ทั้งหมดนี้เพราะมิตรแท้ไม่ทิ้งกัน
ความสำเร็จของมิตรแท้ประกันภัยในวันนี้เกิดจากความขยันขันแข็ง ทุ่มเทและเอาใจใส่ของพนักงานผู้บริหารและตัวแทนทุกท่าน จึงทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ที่เลือกเราให้เป็นผู้สร้างหลักประกันที่มั่นคงของชีวิตและทรัพย์สิน นับเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนอันมีค่า ที่ทำให้เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป มิตรแท้ประกันภัย จริงใจ เปิดเผย